ดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
โอ้ลืมไปว่าเขาอะไรสามทุ่ม โอ้ย เข้าไปถือไม้ยันฟ้าห้องแน่วะ
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอก
มันล่องมันล่องกันผู้เดียวเลยนี่
โอ้นั่งอยู่น้ำกันกับเบิดนั่นนี่
ลุงพลทำงานนะคะ
เจ้าเจ้าบ่ต้องห่วง
ฮะ
เจ้าบ่เหงา
ส่วนป้าแตนนะคะ
บอกว่าเหงา
แม่น
ส่วนป้าแตน
เอาไปสิไปเศร้าเนาะ
คันบึ้มลงมาเนี่ยก็เบิดละอยู่นี่นะ
นี่นะคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคนทำงานไปใส่เบิร์คือคืออันบักคำหน่อยก็ทำงานผู้เดียว
ดูธรรมดาเด้อเว้ยธรรมดาที่ไหนนี่
อ่า
อ่า
อ่
ธรรมดาที่ไหน
มันจะเกินนะนะ
า
ฮะ
มันจะเกินนะนะ
มันอยากเกินให้งานอยู่ผู้เดียวก็ง่อมง่อมอยู่ใครจะบ่แดดเนาะ
บ้าก็เฮ็ดน้ำอยู่เฮ็ดน้ำอยู่
ฮะ
เฮ็ดน้ำอยู่
เฮ็ดน้ำอยู่
เด้อันนี้มัดได้อยู่นะ
อืม
กันว่าอยู่มัดได้สองอันเป็นยางมากผู้ดีเศร้ามัด
โอ้ยไปบอกเจ้าอยากมาเร็วไปเนาะ
เดี๋ยวเข้าไม่กันก็ถือมาแล้วกันว่า มันจังสิดูดลุง
แม่น
ไม่ถ้าบังมันจะอดใจได้สำใดนะมัดเล็กแล้วอยู่บ่
บ่ายโมงบ่ายโมงห้าสิบเก้า
อันอย่างมันมัดเล็กบ่แล้วเนี่ยมันย่านไม่น้ำกันนี่นะ
บ่ายสอง
อ่า
ฮะ
บ่ายสอง
ยื่นเรื่องหกโมงแรงไปหาลูกเดี๋ยวให้ลูกมาหกโมงเออหกโมงแรง
เอาไม่มีจักโตป้าแตน
โอ้ตอนนี้ก็ก็หาโมงแล้วบ่เฮ้ย
เออห้าโมงอะเด้
มันเป็นหยังก็โทรถามเอา
ไปว่าแล้วนั่น
บ่ไม่มีจักโตหวะ
โอ้ยเขาเขาเมื่อส่งข่อยกับเมื่อเหรอได้
อยู่ที่ปูนนะมันอยู่ที่ปูน
ไม่นั่นคือบ่มาคู่โลดไม่นั่น
เอาเทพปูนพี่แอนอยู่หาลุงเสือไปหาไผ่บ่ลุงเสือเพิ่นก็ไปเฮ็ดอิหยังมันไปหอดจูบก็สิไปหาบัวมื้อนี้ลุงเสือไปธุระฮอดพูนพังโคนสว่างพุ่นน่ะโอ้
ไปอันนั้นไปเฮ็ดอันนั้นโอนรถไปหาธนาคารธนาคารบ่มี
เออโอนโลดไปหา ไปฮอดปั๊บได้เฮ็ดแอร์พร้อมบาดนี้เสีย4,000เพิ่นว่าแล้วบ่ได้ไปหาบัวมื้อนี้ก็เลยมาหาผัวแทน
บ่มีธนาคาร มาสร้างว่า
เออ บัวบ่ได้ไปหามาหาผัวแทน
อืม
ขาดบ่ได้เออ
หาสู่รักบ่
ฮะ
นาสู่รัก
ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางกาย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ก็ว่าทางใจมันสิได้ไปทางไกลนะผู้ใดน้องสิว่า
เอาไหมนะป้าเอาไหมนะเมื่อกี้ในเพลงเมื่อกี้เอาไหมนะ
ฮะ มันร้องในรอบเดียวว่ะ
เอาไหม เออเอาอีกจักรอบจักสองเนี่ยเอาอีกจักรอบจักสองเนี่ย
เอ้ย เพราะว่าสิว่าหยังน้องมาหันนี่คนก็ลืมแล้ว
ครบแปดแล้วบ่
ฮะ
ยัง ก็ได้สี่เอง
ไม่ได้ครบไป โอ้ยก็ให้เว้าแซวแหน่จักแปดนาทีให้เราผู้บ่าวซ้ำหน่อยก็ได้ผู้บ่าวแพ้ว
อืม
กันอายเด้อเฮ้ยกัน
ฮะ
กันอายเด้อกันมาตรวจอยู่นี่
โอ้ย
อ๋อ
กันกันกันไล่ให้กันหยังโน FC ว่าอั่นผู้ไผเนาะว่าอาจจะเป็นคอมเมนต์ฟังผุ่นมาจากกันยังไงล่ะ
กันอายเด้อเฮ้ยกันเป็นซีโอเดี๋ยวมามัดลวด
อืม
เข้าว่าอั่น
เลย
เอา
เฮ้ย เข้าไหนแม้กัน เข้าว่ากันนั่นขายขายของขายโตพร้อมเนี่ยเออ เข้าว่ากันขายของขายโตพร้อม
ดูนะคะคุณ FC ลุงพลบอกว่าอาย
กันเลยว่าขายของก็ขายอยู่ขายโตขายให้แต่ผัวผู้เดียวกันว่า
เออ
เออ เออสันดอกว่า ขายให้ผู้อื่นเป็นอย่างเขาขาดทุนมาเป็นอย่างดอก ขายให้ผัวเจ้าของจักทุนจักอะไรอยู่น้ำกันเบิดได้อยู่ฮะกำไรล้วนๆบ่
ป้าเมื่อเช้าตัว
ป้าหอม
กำไร
ป่วน
ฮะ
ป้าหอมเข้าไปป่วนป้าป้าอ่านไหม
ป้าไม่เห็นเลย
โอ้ดีแล้ว FC บอกเมื่อวานยายลองอ่าน
ฮะ บ่
แล้วบอกว่าใช่จันหอมตัวจริงอยู่ไหนหรือตัวสร้าง
ใส่กันหนึ่งกันเลย
เอาสั่งมาไม่ใช่ตัวจริงหรอกเม้นเข้ามาเฉยๆก็บอกว่า
มันก็ยอมรับแล้วนะ
ตัวนี้มันทีผด
ตัวจริงอยู่จำปาดงมาตอนนี้ไหมในเม้นกับเม้นเฉยๆฮะไม่ได้เว่าได้บ้างหาหาอย่างเดียวได้บาทเนี่ย
เว้ารถ
อืมเอาละ
ฮะ
เว้ารถ
เว้าโลด
แมนลองเพลงมันเพิ่นฟังแหน่
โอ้ว่าเพลงมันมันฟัง
ร้องเพลงร้องเพลง
มา
อ่า
ผัวผีเด้อน้องผัวผีเด้อน้องบอกเลยสองคำอยู่เนาะ
ขอลองอย่ามาซูนตัว
ฮะ
ซูนขึ้นมา
ยังบ่ายย่นแห้งนะให้กินต้มกระอาบน้ำไม่ไม่ได้นี่กาว่าสองมือที่บ่อาบน้ำโอ้ได้ง่อยหินอ่ะ
โอ้ยก็ลองมึงแล้วน้ำ
มัดเล็กก็ได้ง่อยหิน เฮ้ยอันยังมือแรงเวลาไรสดหนึ่งก็ท่าแป้งท่าครีมไม่เด้อ
อืม
เออ
โอ้อยากเป็นบักแปลงภาพ
เขาเขาอันนั้นโมแมนเขาอันนั้นเขาเขาสิว่าคนปลาคนมาโอ้ยกันเนี่ยเบิ่งไว้เงาะปลาโลดนะถอดแน่รูปเงาะยังมันขึ้นน้ำไหลสดนะ
ป้าแตน ป้าแตนเจ้า
จะใช้เงาะอะไร
เจ้าก็เอารูปง้ออ้อยให้เล่าตัวเวลาเราสิขึ้นไล่สดก็ได้
ฮะ
เออ
เออไปเอาเอานั่นนะให้เอามากมากหนามากมากกว่าซะก่อนที่แรกนะ
ก็นั่นแหละนั่นแหละ ก่อนเราสิขึ้นไล่สดเจ้าก็
ไปเห็นมันไหลสดสองมือนี่ปู๊
โอ
จังพ่อเขาจังว่า
้ ย
เป็นตาบลอดว่าสันว่า
ฮะ
หนาซีดหนาเซี่ยว
เพิ่นเมื่อยได้หั่นเนาะ เจ้าเมื่อยเจ้าก็ว่าโลด
ฮะ
มันมีแต่มุม
โอ้มันไทยข้างหลังนี่บ่โอ้ยเอ็ดมีต้องผึ่งมาไปไทยเลย
แม่แม่นนี่บอก
ตามว่า
ครับครับ
อย่างนี้ตั้งสี่คิ้วบ่ยังมาส่งนะ
อันใด
ตั้งใจไว้สี่คิ้ว
ไทยไทยแต่บ่เฮิงมาหน้าเนี่ยแอดมินไทยทั้งหลัง
แม่น
อ่า
ฮะไทยทั้งข้าง
นี่
บ่นึกว่าไทยทั้งหลัง
อืม
ไทยทั้งหน้าป้าเนี่ยป้าก็จะออกหน้าให้เนี่ยไทยแต่ปิดท้องหลังพระอยู่เรื่อยไหลปิดท้องทั้งหน้าพระอยู่มาแปลที่แล้วบ่
ฮะ
ฮะแปลแล้วบ่เนาะ
นั่นเด้
เฮ้ยแอนเฮ้ยแอนว่าได้มา
ใส่แน่นเลยโอ้อันนี้นี่
มาครบเบิด
โอ้แต่บ่มีแน่นกันมาบ่ได้เนาะ
เออมาบ่ได้
คืออะไรได้คืออะไรได้ขี่รถทัวร์มาแล้วเนาะนี่ละมาลงปากทางนี่
บ่ได้
นุห้องกันหอดแล้วบ่นุ
มันมีสกลบันม่วงอยู่หั่นนะ
นุเวลาหอดแล้วบ่
ยัง
มันหอดอยู่บ่
เดี๋ยวจะเฝ้าฮอด
มาสร้างว่าแท้ต้องมีแล้วเว้าได้บาดเฮ้ยมื้อนี้เห็นลูกชายตอนเลิกเรียนพอดีกันมาแล่นกายปึ๊ดเป็นห้องใส่รถหันหันหน้ามาเลยโอ้ยเว้ยแม่แม่ขอตังค์หน่อยว่าซั่นว่า
จ้ะ เออ
ป๊าดบัดลูกหลานมันหิวแห้ง
เอาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เถิงแล้วบ่
ของข่อยถึงแล้ว
ที่เหลือไปดูในคลิปกันนะคะทุกคน
อ่ะโอเคนะครับผม
ไปแล้ว
ไปลงคลิปกันเด้อบาทเท่านี้
ว่าวจนลงคลิปบานบ่ได้ให้เรียกซ้ำไปลงคลิป
อืม
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
แปดที่เนี่ย
ขอบคุณครับ
อ่ะมาแปดที
มาแปดที่เนี่ย
ป้าบอกให้ลุงทาแป้งตอนเย็นลุงจะทาไหม
จะไปท่าให้มาแรง
เออ แต่งให้เล่า
เออทา
ที่ได้
โลด
แป้ง
พูดไว้โอ้ยแม่ไปเลยให้
แต่เป็นน้องแป้งบันนี่ล่าบันนี้น่ะน่ะจ๋า
นั่นล่ะ แต่งให้เล่าแต่งให้เล่าก่อนสิให้เล่าขึ้นไล่ก็ได้เออ
ป้าจ๋าทาแป้งแล้วใส่วิกหน่อยๆแล้วนั่งสูงมืด
ปากกระท่าเนี่ยมันเหลื่อม
นั่นล่ะนั่นล่ะ เจ้าเอารูปเงาะน่ะสวมให้เล่าเลยมาแรงนี่หันเออ
นี่หน้าสดลุงบอกว่า
<laughs> ไปแล้วนะคะป้าแตน
ป้าไปแล้วเดินทาง
ไปแล้ว
FC จ๋า
โอ้
คุณป้ามาป่วนคุณลุงแล้วก็ไปแล้ว
แสดงว่าเจ้าตั้งใจมุงควายขนาด
โอ้ยตั้งใจลุงบอกว่านี่หน้าสดเลย
อืม ก็เหลือแต่ลุงนะคะ ยังทำงานต่ออยู่ โอ้หัน โอ้
ไม่บอกว่าจะมามัดลวดเนาะก็เด้ยอยู่แล้วเนาะ
ฮะบ่บอกบ่ป้าตุ้ง
ปาดเรา
เจ้า
เรามาเรามามัดอยู่เนี่ยหนูทายอยู่เนี่ยสองคลิปแล้วจ้า
แม่บ่ต่อยขี่มอไซค์กลับไปกลับมาตั้งหลายรอบแล้ว
จ้า
อืม
ก่อนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้มาใส่คานจนมามัด
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
แล้วสองคานละ
ก็ป้าแตนก็สะพ้ายนะคะ ร้องเพลงนะคะขำๆให้ลุงพลนะคะ ฟังนะคะ ลุงพลก็ทำไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะคะขำๆนะคะ
โอ้ยก็มาแล้วหนุ่มวันว่าแต่แล้วหนูน่ะไปแล้ว
แล้วไป
คลายเครียดนะคะ
เป็นตาซีดีไปนาแท้
โอ้อีหยังน้อนี่เนาะ
ฮะลูกพี่เจ้าดิ
ฮะ
เดี๋ยวเราบอกงานลูกพี่เจ้า
แล้วแล้วเรียบร้อยละ
อืมนี่นะคะ ก็อยากจะมาช่วยลุงนะคะ มัดลวดนะคะ
นี่ลูก
ขี้บ่มีอีกบ่
นี่ข้านกลางนี่
เดี๋ยวมาไหม
นี่ประมาณยังไงผมก็ไปเฮ็ดข้านกลางหมดเลยอันนี้ข้านกลาง
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
เขาแล้วหรือบอกเฮ้ยอันแบบแล้วหรือบอก
ได้แล้วครับ